สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นตัวอย่างประโยคสนทนาในร้านอาหาร พนักงานอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้ทั้งหมด อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเพื่อให้สนทนากันได้อย่างเข้าใจ เมื่อเข้ามานั่งในร้านอาหารแล้ว ถ้าพนักงานยังไม่ได้เอาเมนูมาให้ เราจะขอเมนูโดยพูดว่า すいませんメニューをください โทษนะคะ ขอเมนูด้วยค่ะ เวลาจะเรียกพนักงานเราจะเกริ่นเรียกก่อนโดยใช้ すいません หรือ すみません ก็ได้ค่ะ แต่ すいません จะมีความธรรมชาติมากกว่าแบบโทษนะครับ โทษนะคะ เมนูมาจากคำว่าเมนูในภาษาอังกฤษ ในวงเล็บคำช่วยโวจะพูดหรือไม่พูดก็ได้ เวลาพูดเร็วๆคำนี้มักจะถูกละไป คุดาไซคือการขอร้องขอความกรุณา พอเห็นเมนูภาษาญี่ปุ่นตาลายไปหมดเลย ถ้าอยากได้เมนูภาษาอังกฤษ 英語のメニューはありますか 英語หมายถึงภาษาอังกฤษ ถ้ามีพนักงานก็อาจจะตอบว่า はいあります ถ้าไม่มี いいえありません เมื่อเราไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดี ลองให้พนักงานแนะนำ おすすめは何ですか อาหารแนะนำคืออะไรคะ おすすめหมายถึงข้อแนะนำ คำแนะนำ นั่นหมายถึงอะไร พนักงาน これがおすすめおいしいです แนะนำอันนี้อร่อยค่ะ บางครั้งเห็นแต่รูปไม่รู้ว่าเมนูนี้คือเมนูอะไรก็ถามว่า これは何ですか บางคนอาจจะซีเรียสเรื่องการกินเนื้อก็ถามพนักงานไปว่า これは何の肉ですか อันนี้คือเนื้ออะไร จำคร่าวๆเนื้อ3ชนิดนี้แล้วกันนะคะ เนื้อหมู บุตานิกุ เนื้อวัว กิวนิกุ เนื้อไก่ โทรินิกุ พนักงานถามว่าจะสั่งอาหารเลยไหม ご注文はお決まりですか ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็บอกว่า 少々お待ちください รอสักครู่นะคะ เมื่อพร้อมสั่งอาหารแล้ว ご注文お願いします สั่งอาหารด้วยค่ะ ดูเมนูแล้วไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เราก็อาจจะชี้ไปที่เมนูนั้นแล้วบอกว่า これをください จะใช้คุดาไซหรือโอเนไงชิมัสก็ได้นะคะ ความหมายจะคล้ายกันเป็นการขอร้องขอความกรุณา แต่โอเนไงชิมัสจะมีความสุภาพมากกว่า เรามาดูคำลักษณะนามที่เป็นอัน ชิ้น ใช้นับสิ่งของในการเอาไว้สั่งอาหารนะคะ 1 อันหรือ 1 ชิ้น ฮิโตสึ 2 ฟุตาสึ 3 มิสึ 4 โยสึ 5 อิซึสึ 6 มุสึ 7 นานาสึ 8 ยาสึ 9 โกโกโนสึ 10 โท กี่อัน กี่ชิ้น อิคุสึ วิธีการสั่งอาหาร บอกชื่ออาหารตามด้วยคำช่วยโอคำช่วยโอจะพูดหรือไม่พูดก็ได้นะคะ ตามด้วยจำนวนที่จะสั่ง ต่อท้ายด้วยคุดาไซ ตัวอย่างเทมปุระโอฮิโตสึคุดาไซขอเทมปุระหนึ่งที่ค่ะ สั่งอย่างอื่นเพิ่มให้เพิ่มคำช่วยโตะที่หมายถึงและกับ ตัวอย่างเทมปุระโอฮิโตสึโตราเมงโอฟุตาสึคุดาไซขอเทมปุระหนึ่งที่กับราเมงสองที่ค่ะ ต่อมาถามเรื่องเครื่องดื่มโอโนมิโมโนะวะอิคากะเดสึกะจะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะโอมิสึคุดาไซขอน้ำเปล่า ถ้าน้ำเย็นจะพูดว่าโอฮิยาคุดาไซขอน้ำเย็น สั่งเบียร์บีรุโอคุดาไซสั่งอาหารครบแล้วบอกพนักงานว่าอิโจเดสเอาเท่านี้ก่อนค่ะคาชิโกมาริมาชิตะรับทราบค่ะ ถ้าเมนูที่สั่งยังไม่มาถามพนักงานว่า注文したものがまだ来てませんอาหารที่สั่งยังไม่มาเลยค่ะ เมื่อพนักงานมาเสิร์ฟโอมาตาเซชิมาชิตะขอบคุณที่รอหรือขอโทษที่ทำให้รอ อยากได้อะไรเพิ่มเติมให้ใส่สิ่งที่ต้องการไว้ข้างหน้าตามด้วยโวคุดาไซเช่น จานแบ่งโทริซาราโอคุดาไซช้อน สปูน ส้อม โฟกุ จะขอเติมข้าวเรียกพนักงานว่าすいませんご飯のおかわりをくださいโอกาวาริคือการขอเติมหรือขอเพิ่มอีกโอไคเกโอเนไกชิมัสคิดเงินด้วยค่ะอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะ